มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่นหน้ากลุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัดเอาแป้งผัดที่ไหน
เอาแป้งที่ไหนผัด
เอาแป้งที่ไหนผัดโอ้ยเอามาเลย
ได้
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอ่นกระแท่ม
แท่น
แท่นหน้ากลุ่ม
อือฮึ
สาวสาวหนุ่มหนุ่ม
อือฮึ
อาบน้ำ
ท่าไหน
ท่าไหนอาบน้ำท่าวัดที่ไหน
ผลัด
ผัด
เอา
เอากระจกที่ไหน
ส่อง
ส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เห็น
เห็น
นก
นกขุนทองร้อง
ว้าว I love you I love you.
ไม่